เฮ้ยเจ๋งว่ะ ข้างบนขึ้นได้ไหมว่ะ
แยกซ้ายด้วยแยกซ้ายด้วย
ไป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  อย่าจอดอย่าจอด ถ้าจอดแล้วคันหลังเสียเลยนะ นี่ไงทางขึ้นทางซ้ายเมื่อกี้พี่ อย่างนี้ เอีย เอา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  เฮ้ยไม่สูงเท่าไหร่ดีกว่า ยาวไปยาวไป
ไปรอบกำลังติดไปไป
ไปไปวู้ฮู้
อะไรวะลาพี่มันอยู่คนเดียว
เอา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  yes เนี่ย เรามาตรงมาก็ได้ เอาโอ้โหแม่ง อย่าไปอย่าไป อ้าว
เฮ้ยจะอ่านทำไมมา
ไปด้วย ว้าว เออคราวหน้าก็เอาจัดกับภูเขาเต็มๆมาดีกว่าเว้ย ไม่งั้นก็ถอดพื้นแล้วก็เหยียบปั่นแบบผ้าใบไป
เติมกาแฟแล้วกลับไปอีกรอบนะ
ไป เอ้ปารีสรูเบ ฮู้ฮู้ ที่หายแล้ว เดี๋ยว เอาวะไป มึงไปหาไม้ทำไม ถ้าแบบพุ่งชนแล้วตัวติดแล้วรถไปนี่จะหานะได้ได้ได้ สบายสบายจริง อู้อู้ เมื่อกี้ก็ว่าอย่างเงี้ย ปวดหัวใช่ไหม ขวาขวาพี่ขวา เออ พยม สู้สู้สู้ สู้เว้ยสู้เว้ย สู้ไม่สู้แล้ว เอ้ยจม เอ้ย ไอ้จมมิดล้อเลยอะ เคลือบเคลือบช็อกโกแลตเรียบร้อย โอ้ย เออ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  วู้ไม่ไปเว้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว รอพี่เก่งแป๊บจมน้ำอยู่ เฮ้ยมันไปได้ เชี่ย แม่งโคตรเอาอ่ะ โอ้ yes รอพี่เก่งอ่ะ จมจมดินเฮ้ยไปได้จริงๆว้าว โอ้ อันนี้ทางเดิมจำได้แล้ว
เราค่อยวนกลับมาขึ้นดิ
ไป จอกเอา ไปรอกันเลยโอ้ yes โอ้ yes ว้าวเฮ้ยไปได้ไปได้ โอ้ yes ยังโอ้ โอ้โหแม่ง เอาอีกแล้วเหรอ แต่ยางคนละไซส์เลยแหละ เออ ให้มันได้อย่างนี้ ลองน้ำน้ำเงินโอ้ yes เอาดิ ออกแล้ว